วีซ่าของออสเตรเลียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Subclass 189 190 แล้วก็ 491 นะครับ ซึ่งหลายๆ คนที่กำลังเตรียมตัวสอบกันอยู่ ก็อาจจะยังสงสัยหรือว่าอาจจะยังงงอยู่นะครับว่ามันต้องทำข้อสอบยังไง มันคือข้อสอบอะไร แล้วก็มันจะมีวิธีแบบไหนยังไงบ้างที่เราจะทำให้เราสอบผ่านได้ในครั้งแรกที่เราสมัครไปเลย เพราะว่าค่าสอบมันก็ 800 กว่า Australian Dollars แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ปอก็จะมาสาธิตให้ทุกคนดูกันว่า CCL test ภาษาไทย แปลไทยเป็นอังกฤษ หรือว่าอังกฤษเป็นไทยเนี่ย มันต้องทำยังไงกันบ้าง มันมีข้อควรระวัง มี mistake ที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะทีนี้มาเข้าอีเมลนี้กันก่อนครับ สำหรับเวลาที่เราสมัครหรือว่าเวลาที่เราจ่ายค่าสมัครไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้อีเมลอันนี้มาจาก naati.com.au นะครับ เขาก็จะบอกเราว่า "Thank you for paying the CCL test fee" นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกเราว่า ID ของเราคืออะไรนะครับ วันสอบของเราคือวันไหน เวลาไหน แล้วก็เวลาที่ใช้ 2 dialog ที่เราจะต้องแปลกินเวลาแค่ประมาณ 30 นาทีเองนะครับ แต่ว่ามันจะต่อเนื่องกัน 2 dialog ก็คือแปล dialog แรกจบปุ๊บ ก็ต่อด้วย dialog ที่ 2 เลยนะครับ แล้วก็ในอีเมลอันนี้นะครับ เวลาที่เราได้รับอีเมลใช่ไหมครับ เราก็จะเลื่อนลงมาตรงนี้ ถ้าเราอยากจะมาฝึกทำข้อสอบนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า "Please familiarize yourself with the test platform using the practice test" เขาบอกว่าได้โปรดไปทำความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มของข้อสอบโดยการใช้ practice test ที่เขามีให้นะครับ เราก็กดคลิก here เข้าไปตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาเจอหน้า naati.com.au CCL practice test ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันก็จะมีให้เราเลือกหลายภาษานะครับ แล้วก็ถ้าเราสอบภาษาไทยถูกไหมครับ เราก็ไปเลือกที่ T ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ภาษาไทย ในเว็บของ NAATI เนี่ยมันจะมีตัวอย่างเดียวนะครับ มีตัวอย่างให้เราลองทำได้อันเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะได้รู้ว่าวันจริงสิ่งที่เราจะได้เจอเนี่ยมันจะอารมณ์ประมาณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้กัน ตรงนี้ก็บอกว่า CCL Practice Test Thai นะครับ Dialogue เป็น example นะครับ The practice test includes one dialogue only เขาบอกว่าใน practice test เนี่ยการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะมีแค่ dialogue เดียวเท่านั้นนะ There will be two dialogues in your actual CCL test แต่ข้อสอบ actual ข้อสอบจริงจะมี 2 dialogue ให้เราแปลนะครับ dialogue ละ 45 คะแนน แล้วก็เราต้องทำคะแนนรวมกันให้ได้ 65 ใช่ไหมครับ ใน fact sheet เขาเขียนไว้ว่า To pass the CCL test, you must achieve a score of 63 เราต้องได้ 63 or more overall ได้คะแนน overall เนี่ยเกิน 63 ขึ้นไป และยังไม่พอนะครับ and at least 29 marks in each dialogue ในแต่ละ dialogue ที่เต็ม 45 เราต้องได้ขั้นต่ำ 29 โอเคไหมมี 2 requirement นะครับที่เราจะ pass exam อันนี้ได้นะครับ ได้คะแนน overall เกิน 63 แต่มี dialogue ใด dialogue หนึ่งตก ก็คือแบบได้น้อยกว่า 29 ก็ถือว่า fail นะครับ ต้องสอบใหม่ แล้วเขาก็บอกว่า there are a number of segments in the dialogue which should be rendered from the source language to the target language คือการสอบ CCL เนี่ย เราจะได้ยินบทสนทนาในหูฟังของเรา แล้วเราก็ต้องแปลผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับ โดยที่เราสามารถเตรียมกระดาษ A4 สีขาวไว้จดโน้ตได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจำกัดไหม แต่ตอนที่เปาสอบปีที่แล้วเขาให้น่าจะได้ประมาณ 2 A4 นะครับ ซึ่งจดไปจดมาก็แทบจะไม่พอด้วยซ้ำไปนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะ limit นะครับ ก็เขาจะให้เราโชว์ก่อนว่ากระดาษสีขาวที่เราเตรียมไว้อะไม่ได้จดอะไรไว้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ if you would like to repeat a segment, click on finish attempt and the start button again ก็คือทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะ repeat a segment ได้ สมมุติเราไปเจอ segment หรือว่าสัดส่วนของ conversation ที่มันยาวมาก ที่มันมีข้อมูลเยอะมากๆ แล้วเราฟังหรือเราจดไม่ทันอ่ะ เราสามารถที่จะกด start ก็คือกด repeat again ได้นะครับ repeat เดี๋ยวปอจะลองทำให้ดูหลังจากที่เราคุ้นเคยกับตรงนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูว่าวิธีการ repeat มันต้องทำยังไง แล้ววันสอบจริงเนี่ย เราสามารถ repeat ได้ 1 segment นะครับ one segment repeat per dialogue without penalty ในแต่ละ 1 dialogue อะเรากด repeat ได้ 1 segment 1 ส่วนของ conversation นะครับ segment ก็คือเป็นส่วนเหมือนมันจะมี dialogue ใช่ไหมครับ dialogue 1อย่างเช่นเรื่องการไปเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ออสเตรเลีย มันก็จะเป็น 1 เรื่องมาใช่ไหมครับ ทีนี้ dialogue ที่เราเจออ่ะมันก็จะแบ่งเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คนไทยกับคนภาษาที่พูดภาษาอังกฤษ คนออสเตรเลียหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยกันโต้ตอบกันไปมา วิธีทำง่ายๆ ถ้าใครยังแบบว่านึกภาพไม่ออกว่า CCL test คืออะไรเนี่ย ก็คือเราจะได้ยินบทสนทนาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ถ้าเราได้ยินภาษาไทยให้เราจดโน้ตและแปลเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราได้ยินบทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ ให้จดโน้ตและแปลเป็นภาษาไทย ทุกคนโอเคไหมครับ แปลไปสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย เรื่องราวแต่ละ segment แต่ละสัดส่วนมันจะต่อเนื่องกัน แต่ว่าภาษาที่เขาพูดก็จะเป็นภาษาที่สลับไทยอังกฤษไทยอังกฤษไปเรื่อยๆ จนจบ dialogue แต่ละ dialogue นะครับ โอเคไหม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเขาบอกว่า please click next to start with the example segment ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะครับ กด next โอเคเนาะเขาก็บอกให้เรา test your audio and visual equipment วันจริงก็จะมีแบบนี้ครับ เขาก็จะจับหน้าเรากล้องเรานะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีโทรศัพท์ของเราตั้งกล้องไว้ เขาก็จะดูด้วยนะว่าเราซ่อนเราโกงอะไรหรือเปล่าด้านหลังนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับสำคัญมาก repeat you are able to repeat any segment before you begin speaking คุณสามารถที่จะ repeat segment อะไรก็ได้ก่อนที่คุณจะพูดครับ one repeat per dialogue without penalty เราสามารถ repeat ได้หนึ่ง dialogue repeat ได้หนึ่ง dialogue หนึ่งครั้งนะครับ โดยที่ไม่โดนตัดคะแนน ถามว่าแล้วถ้าเกิดเราไปเจอ dialogue เดียวกันเนี่ย แล้วเราไปเจอ segment ที่มันยาวมากๆ แล้วเราจดไม่ทัน แต่เรารู้นะเราพอเข้าใจ เราขอเพิ่ม เราขอ repeat ได้นะครับ ได้มากกว่า 1 แต่ว่าไอ้ครั้งที่ 2 3 หรือ 4 เนี่ยจะโดนตัดแต้มแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายาม repeat แค่อันเดียว แค่ segment เดียวต่อ 1 dialogue นะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะ click on the start button นะครับ อ๋อ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราจะ repeat ใช่ไหมครับ ก็คือให้เรากดที่ start button again มันบทสนทนามันก็จะ run มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดคำว่า start นะครับ
Hello, I'm an Australian customs officer. Can you please open your bags for inspection?
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่กรมกงศุลกากรของออสเตรเลีย ได้โปรดเปิดกระเป๋าให้ผมดูเพื่อตรวจเช็คได้ไหมครับ อย่างเมื่อกี้ก็มีติดขัดใช่ไหมว่าเอ๊ะ custom กงศุลกรมศุลกากร เจ้าหน้าที่ศุลกากรอ่ะสมมุติเรานึกออกแล้ว แล้วเราอยากที่จะ repeat อันนี้เนาะเราก็กด start อีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Are you sure you want to repeat the segment? อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอ่ะเราสมมุติว่าเราชัวร์ว่าเราจะ repeat อันนี้
Hello, I'm an Australian customs officer. Can you please open your bags for inspection?
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรออสเตรเลีย ได้โปรดช่วยเปิดกระเป๋าให้ผมตรวจเช็คหน่อยได้ไหมครับ ก็คือทุกคนฟังจดโน้ตนะครับ ฟังจดโน้ต แล้วก็พูดหลังจากที่ได้ยินเสียงชิม ตึ้งเนี่ยแล้วก็แปล โอเค เสร็จแล้วเรากด next เขาบอกว่า this is the end of the introduction, the test will begin now อ่ะ คราวนี้เป็น test ของจริงแล้วนะครับ เราก็กดโอเค แล้วก็ start นะครับ
Dialogue. This dialogue is an interview between a mother and a school principal, Ms. Karen Black. The mother is seeking information on how to process her daughter's enrolment at the school. The dialogue begins now. Good afternoon. I'm Karen Black, the principal. Thank you for your interest in enrolling your daughter at our school.
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ ดิฉันชื่อคาเรน แบล็ก เป็นครูใหญ่ ขอบคุณที่สนใจสมัครเรียนให้ลูกสาวที่โรงเรียนของเรานะคะ Attempt 1 เสร็จแล้วเราก็ next กด start อันนี้คือ segment 2 นะครับ to hear the segment กด start
สวัสดีค่ะมิสแบล็ก ขอบคุณมากสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ พวกเรามาถึงออสเตรเลียได้หลายเดือนแล้ว และดิฉันต้องการให้ลูกสาวเริ่มเข้าเรียนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
Good afternoon, Miss Black. Thank you very much for this interview. We arrived in Australia a few months ago, and I want my daughter to start school as soon as possible. Finish attempt. And then ถ้าเราไม่ repeat เราก็กด next เราพร้อมเรากด start นะครับ อันนี้เรา control เวลาเองนะ ให้มันจบภายใน 15 หรือ 20 นาทีต่อ dialog ใช่ไหมครับ
We can help you with the enrolment. Firstly, does your child have any health or medical conditions such as allergies that we need to be aware of?
เราสามารถช่วยคุณในเรื่องการสมัครเรียนได้ค่ะ ก่อนอื่น ลูกของคุณมีปัญหาสุขภาพหรือภาวะทางการแพทย์ เช่นโรคภูมิแพ้ที่เราควรทราบหรือไม่คะ And then next. Then start.
ไม่มีค่ะ ลูกสาวดิฉันสุขภาพแข็งแรง และได้รับวัคซีนทุกประเภทตามอายุของเธอ เธอเฉลียวฉลาดมากและสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษได้บ้างแล้วค่ะ
No, my daughter is healthy and has received all the vaccines for her age. She is very intelligent and already understands some English.
Then next.
That is great. She will need to do a proficiency test in English to assess whether she may need language support.
ดีมากเลยค่ะ เธอจะต้องทำแบบทดสอบวัดความสามารถทางภาษาอังกฤษเพื่อประเมินว่าเธอต้องการความช่วยเหลือด้านภาษาหรือไม่ Next. Start.
เธอยังเขียนไม่ได้ดีค่ะ การทดสอบจะเป็นยังไงบ้างเหรอคะ ถ้าเธอทำผลสอบได้ไม่ดีในการใช้ภาษาอังกฤษ เธอจะไม่ได้เข้าเรียนหรือเปล่า เธอยังอายุน้อยมากเลยค่ะ
She still can't write well. What will the test be like? Will she not be accepted if she doesn't perform well in English? She is still very young. Question 6, next. And then start.
Don't worry, the test is suitable for her age. It will assess her understanding of English and basic literacy skills according to the year she will be enrolled in.
ไม่ต้องกังวลค่ะ แบบทดสอบจะเหมาะสมกับวัยของเธอ มันจะประเมินความเข้าใจภาษาอังกฤษและทักษะการอ่านเขียนพื้นฐานตามระดับชั้นที่เธอจะเข้าเรียน Question 7, then next, then start.
ดิฉันยังอยากทราบว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างที่จำเป็นสำหรับการสมัครเรียนให้เธอ ดิฉันไม่ต้องการให้เธอขาดเรียนอีกแล้วค่ะ ดิฉันเกรงว่าเธอจะเรียนตามเพื่อนๆในห้องไม่ทัน
I would also like to know what documents are necessary for her enrollment. I don't want her to miss any more classes. I'm afraid she will lag behind her classmates. Then next. Then start.
We need proof of residential address, such as a utility bill, as well as the child's birth certificate and immunisation records. We will also need parents' details, visa status, and passport copies.
เราต้องการหลักฐานที่อยู่ เช่น ใบแจ้งค่าสาธารณูปโภค สูติบัตรของเด็ก และบันทึกการฉีดวัคซีนของเธอ เรายังต้องการข้อมูลผู้ปกครอง สถานะวีซ่า และสำเนาหนังสือเดินทางด้วยค่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยมันยาวมากใช่ไหมครับมันข้อมูลมันเยอะ แล้วเรากลัวว่าเราจะแปลไม่ครบ เราก็กด repeat ก็คือ start อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเขาบอกให้ว่า to repeat a segment เราก็สามารถคลิก start again ได้อ่ะสมมุติเราจะ repeat อันนี้นะครับ ก็กด start Are you sure you want to repeat this segment? เราบอกโอเค
We need proof of residential address, such as a utility bill, as well as the child's birth certificate and immunisation records. We will also need parents' details, visa status, and passport copies.
เราต้องการหลักฐานที่อยู่ เช่น ใบแจ้งค่าสาธารณูปโภค สูติบัตรของเด็ก และบันทึกการฉีดวัคซีนของเธอ เรายังต้องการข้อมูลของผู้ปกครองด้วย รวมไปถึงสถานะวีซ่า และสำเนาหนังสือเดินทางด้วยค่ะ And then next start.
ได้ค่ะ ดิฉันจะไปจัดเตรียมเอกสารพวกนั้น แล้วจะนำมาให้คุณภายหลังในสัปดาห์นี้ค่ะ ดิฉันดีใจมากที่เธอสามารถเริ่มเรียนได้เลยในเทอมนี้
Okay, I am going to organize those documents and I will bring them later this week. I'm very happy that she can start classes this semester. And then next. And then start.
Is there anything else that you would like to know? Please feel free to contact us if you think about anything else later.
คุณมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะ ถ้ามีคำถามในภายหลัง กรุณาติดต่อเรามาได้เลยนะคะ Then next and start.
ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้คงมีเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะ มิสแบล็ก
No, that's all for now. Thank you very much, Miss Black. Finish.
And then next ก็ end of practice dialogue ก็จะหมดเท่านี้นะครับ Please click on finish at the bottom of the screen to end the practice test. You will be shown a list of the dialogue segments. Please make sure every segment is marked answered. If not answered, you must click on the segment to properly complete it. Once finished, please click confirm. อ่ะ เราจบแล้วเรากดตรงนี้นะครับ finish แล้วเราก็มาเช็คตรงนี้นะครับว่าเรา answer ตั้งแต่ question 1 หรือว่า segment 1 จนถึง question 12 หรือว่า segment 12 นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ก็กดโอเค Session finished. Thank you for taking a NAATI CCL practice test. This tab will now close automatically. เราก็กด close นะครับ ทีนี้ในการฝึก practice เนี่ย มันจะไม่มีการ scoring ให้เรานะครับ ถ้าทุกคนอยากฝึกแล้วแบบมีคนตรวจเช็คให้ มันมีแบบ paid practice CCL test option ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 200 ดอลลาร์ครับ ทุกคนก็ถ้าเกิดอยากแบบเอาให้แน่ใจอยากจะทดสอบลองแล้วก็ส่งไปให้เขาเรียกว่าอะไรครับ examiner ตรวจก็จะเป็นแบบ paid แบบนี้นะครับ น่าจะ 200 ถึง 200 ดอลลาร์ 200 ถึง 300 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวลองเช็คกันดูได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็บอกว่าค่าสอบคือ 814 ใช่ไหมครับ แล้วก็ prepare for your test ตรงนี้ อันนี้เขาจะบอกไหมครับ นี่เขาบอกไว้ว่าราคา 165 นะครับ You have the option of paying to take a practice test which will be assessed by examiners. อันนี้ก็จะเป็นการสอบที่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ฟรีนะครับ จ่าย 165 เหรียญ แล้วก็ใช้เวลา 30 นาที Test format ก็จะมี 2 dialog ก็คือเหมือนจริงเลย แล้วทุกคนก็จะได้รับ feedback ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าเขาก็จะใช้เวลาตรวจประมาณ 4-6 week ซึ่งก็เหมือนกับข้อสอบจริง เขาก็เขียนไว้ว่า 4-6 week เขาก็จะประกาศผลสอบใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนที่ผมสอบปีที่แล้วตอนเดือนมีนา ก็คือสอบวันที่ 6 มีนานะครับ สอบวันที่ 6 มีนา 2024 แต่ว่าได้ผลสอบตอนวันที่ 18 นะครับ ใช้เวลาแค่ 12 วันก็เนี่ยก็ได้ผลสอบแล้ว ผลสอบมาวันที่ 18 มีนา ซึ่งก็เร็วกว่าปกติเร็วกว่าที่เขาแจ้งไว้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะว่าใครที่อยากจะแบบเตรียมตัวให้พร้อมจริงๆ การที่เราจะมาฝึกกับ Paid Assessed Practice Test ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ถ้าใครมีbudget จ่ายไหวก็ลองวิธีนี้ก็ได้นะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกที่ทำเรื่องของ CCL Test CCL NAATI ภาษาไทยนะ เพราะว่า หลายคนน่าจะพอทราบกันดีว่าใน YouTube หรือว่าติวเตอร์ที่สอน CCL ภาษาไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยข้อมูลน้อยมากๆนะครับใน YouTube หรือว่าในออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใกล้จะสอบแล้ว หรือว่าคนที่เตรียมตัวนะครับ คนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ แล้วก็คนที่ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะลองมาหันมาสอบ CCL test เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนอีก 5 คะแนนในการยื่น EOI Skilled Migrant Visa ของออสเตรเลียของตัวเราเองหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เราลงทุนแค่ 814 เหรียญ แล้วก็มาฝึกทำข้อสอบตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสอบผ่านเราก็จะได้ 5 คะแนนเลย ซึ่งก็ทำให้เราก็เขาเรียกว่าอะไรครับ 5 คะแนนก็มีความสำคัญในยุคนี้ในปีนี้ที่การถูกเชิญ ในออสเตรเลียเนี่ยการถูกเชิญด้วย Skilled Migrant Visa EOI ที่เรา create ไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ competitive มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่ ถ้าใครอยู่ในสายอาชีพที่อยู่ใน priority list ก็โชคดีไป แต่ถ้าคนที่แบบอย่างผมเนี่ยเป็นเชฟเนี่ยครับก็จะต้องทำคะแนนขั้นต่ำประมาณแบบ 90 คะแนนสำหรับ 189 ถึงจะได้ถูกเชิญนะ เพราะฉะนั้นก็ CCL ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเพิ่มคะแนน 5 คะแนนที่ส่วนตัวผมก็แนะนำถ้าเกิดใครที่มีกำลัง แล้วก็ภาษาอังกฤษก็อยู่ในเลเวลที่กลางๆนะครับ ก็คือเป็น B2 ขึ้นไปนะครับ ก็ล